เราเป็นเพียงสื่อกลางเท่านั้นติดต่อซื้อขายกับเจ้าของโดยตรงตามเบอร์โทรใต้คลิปได้เลยครับสำหรับคลิปไหนที่ขายแล้วแจ้งไว้ในช่องแสดงความคิดเห็นได้เลยเราจะลบคลิปออกให้ครับ ช่อง YP สวัสดีครับคลิปนี้ผมก็มาชี้เป้าบ้านสวยๆถูกๆท่านผู้ชมเลือกซื้อเลือกอยู่กันนะครับแปลงนี้ตัวบ้านสภาพดีเลยนะครับสวยๆบ้านพร้อมที่ดินหนึ่งร้อยตารางวา กับราคาเพียง หกแสน บาทเท่านั้นเองนะครับบ้านสวยๆครับคุ้มๆตัวบ้านก็คุ้มแล้วนะครับ สร้างใหม่ไม่ได้ราคานี้แน่นอนนะครับนี่ได้ทั้งบ้านทั้งที่ดินเลยตัวบ้านยังสภาพใหม่อยู่เลยนะครับ แปลงนี้อยู่ในชุมชนครับอยู่ใกล้โรงเรียนใกล้วัดนะครับห่างจากถนนหลักประมาณหนึ่งร้อยเมตรเท่านั้นเองเข้ามาไม่ไกลครับตัวบ้านมีสองห้องนอนหนึ่งห้องน้ำหนึ่งห้องโถงมีโรงจอดรถด้านข้างเนี่ยนะครับ น้ำพร้อมไฟพร้อมเลยนะครับเข้าอยู่ได้เลย สวยเหมือนใหม่ครับบ้านสวยเหมือนใหม่เลยนะครับ ถ้าชอบก็ฝากกดไลค์กดติดตามให้ด้วยนะครับมีบ้านสวยๆถูกๆนะผู้ชมเลือกซื้อกันประจำทุกวันครับ ได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆตัวเลือกใหม่ๆนะครับก็ฝากกดไลค์กดติดตามกดถูกใจให้ด้วยครับ ตอนนี้ก็รีวิวดูกันเรื่อยๆก่อนนะครับ ถ้าท่านใดสนใจสามารถติดต่อเจ้าของได้โดยตรงตามเบอร์โทรใต้คลิปนะครับไปดูสถานที่จริงกันได้นะครับ ทางเราก็เป็นเพียงสื่อกลางไม่ใช่เจ้าของไม่ใช่นายหน้าครับติดต่อโดยตรงได้เลยไม่ต้องผ่านคนกลาง แปลงนี้อยู่อำเภอคอนบุรีนะครับ จังหวัดนครราชสีมานะครับอยู่ในซอยโรงเรียนดอนกูดนะครับ ตัวบ้านก็สวยสภาพใหม่ตามรูปนี้ครับน้ำพร้อมไฟพร้อมเข้าอยู่ได้เลยครับกับราคาสุดคุ้ม หกแสน บาทเท่านั้นเองท่านใดหาบ้านโซนนี้อยู่ก็ลองดูกันได้นะครับ รีวิวดูกันเรื่อยๆนะครับ ถ้าชอบก็ติดต่อเจ้าของได้โดยตรงเลยนะครับสำหรับคลิปนี้ขอลาไปก่อนยังไงก็ฝากกดถูกใจให้ด้วยแล้วพบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ